ครบรอบ หนึ่ง ปี เปิดเดินรถไฟขนส่งผู้โดยสารเชื่อมต่อลาวจีน สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นการครบรอบการเปิดเดินรถไฟขนส่งผู้โดยสารเชื่อมต่อระหว่างสปป.ลาวและจีน และเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่ง ปีนี้ ทางบริษัทรถไฟลาวจีนก็ได้มีการเปิดเดินรถไฟเชื่อมระหว่างประเทศเพิ่มอีก สอง ขบวน เป็นการเชื่อมระหว่างเมืองหลวงพระบางของสปป.ลาวและเมืองสิบสองปันนาของจีน โดยรถไฟขบวนนี้จะให้บริการในวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ และจันทร์ ซึ่งจะมีขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู หมายเลข ดี แปดสิบห้า และ แปดสิบหก โดยขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู หมายเลข ดี แปดสิบหก จะออกจากสถานีหลวงพระบางเวลาบ่ายโมงสามสิบห้า และถึงสถานีสิบสองปันนาเวลาทุ่มยี่สิบเจ็ด ตามเวลาท้องถิ่นของจีน และอีกขบวนหนึ่งจะเป็นขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู หมายเลข ดี แปดสิบห้า ออกจากสถานีสิบสองปันนาเวลาแปดโมงสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของจีน และถึงสถานีหลวงพระบางเวลาบ่ายโมงสิบนาที ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางเพียง ห้า ชั่วโมงเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งสำหรับการเดินทางเชื่อมระหว่างสองประเทศ ซึ่งการเปิดเดินรถไฟเพิ่มขึ้นนี้ก็เนื่องจากจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากการขนส่งผู้โดยสารแล้ว การขนส่งสินค้าก็ใช้เส้นทางนี้ด้วย เมื่อพูดถึงการขนส่งสินค้าจากจีนมาที่ลาว แน่นอนว่าสินค้าส่วนหนึ่งต้องข้ามมาที่ไทย ซึ่งรางรถไฟของโครงการรถไฟลาวจีนเนี่ยจะเป็นรางขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ส่วนของไทยรางจะเป็นขนาด หนึ่ง เมตร เมื่อสินค้าที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์มาถึงแถวสถานีท่านาแล้งของสปป.ลาว ก็จะมีการวางรางทั้งสองแบบให้มาขนานกัน แล้วก็จะยกตู้คอนเทนเนอร์ข้ามจากรถไฟลาวจีนที่ใช้ราง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร มาที่รถไฟของไทยที่รางขนาด หนึ่ง เมตร ซึ่งเท่าที่ดูก็ดูสะดวกดีในระดับหนึ่ง จากภาพจะเห็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นแบบรักษาความเย็น และพอดีว่าแอดเนี่ยขับรถบนถนนมิตรภาพ แล้วก็เห็นรถบรรทุกขนตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ แอดขับรถอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ก็เห็นรถบรรทุกขนตู้คอนเทนเนอร์รักษาความเย็นเนี่ยขับสวนมา สาม คัน คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ ในเมื่อเราคุยนักคุยหนาว่าระบบรางประหยัดปลอดภัยต้นทุนต่ำ แล้วทำไมถึงยังเห็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ ขนด้วยรถบรรทุก ทั้งๆที่มาด้วยรถไฟลาวจีน แค่ยกตู้คอนเทนเนอร์ข้ามมาจากอีกฝั่งนึง ก็เปลี่ยนมาเป็นรถไฟไทยแล้ว หรือว่าระบบรางยังไม่ตอบโจทย์บางอย่าง เลยอยากถามทุกท่านว่า ทุกท่านคิดว่าเหตุผลคืออะไร รถบรรทุกสะดวกกว่าไหม ทางรถไฟยังไม่ครอบคลุมหรือเปล่า หรือมีเหตุผลอะไรยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ